สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานอวยฟุตบอล ถ้าทีมชาติไทยได้ไปบอลโลกแล้วส่งชุดนี้ไป ลงสนาม พี่ๆคิดว่า จะสู้เขาได้ไหมครับ มาด้วย คนแรกครับประตูพี่บัวเลย บัวขาวบัญชาเมฆ กองหลังสี่คนวันฉลองเสกสรรกุหลาบดำเพชรธนง กองกลาง ประจันฉาย น้องโอไก่ย่างห้าดาว แสงมณี ตะวันฉายพีเคแสนชัย ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆกองหน้าให้ไปเลยครับ รถถังจิตเมืองนนท์ พี่ๆคิดว่าจะสู้เขาได้ไหมครับชุดนี้ ดูจากตัวแล้วมีอ้วกเนี่ยทีมอื่น